สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้วันที่ 28 ตุลาคม 2563 ครับ อยู่กับ The Bangkok Insight นะครับ ซึ่งรวบรวมวันนี้เกี่ยวกับพูดคุยกันนิดนึงฮะในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ซึ่งต้องบอกว่ามีวงเงินเนาะที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมซึ่งมีนะครับเงินเข้าให้เนี่ยถึง 7 รายการนะครับ แล้วก็ 3 รายการเนี่ยสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ และอีก 4 รายการนะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนิดนึงครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เงินเข้าวันไหนรายการอะไรนะครับที่สามารถกดเป็นเงินสดบ้างนะครับ ตารางเงินเข้าครับเดือนพฤศจิกายน 2563 ครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยนะครับจะได้รับความช่วยเหลือนะครับเพิ่มขึ้นจากตารางเดิม 6 รายการที่มีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปีงบประมาณใหม่แล้วเนาะนะครับ แล้วก็จะมีนะครับอีกหนึ่งรายการพิเศษเข้ามา เพราะฉะนั้นรวมเป็น 7 รายการนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ครับก็ความช่วยเหลือเนี่ย4รายการเลยนะครับ มีอะไรบ้างเนาะนะครับ 1ครับผมก็คือค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ ซึ่งไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ค่าโดยสารรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับ หรือเรียกว่ารถเมล์นะครับขสมก.นะครับ และรถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ซึ่งได้รับเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนในกรุงเทพนะครับ แล้วก็ 6 จังหวัดปริมณฑลได้แก่นนทบุรีครับ ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาครครับ และนครปฐม ค่าโดยสารนะครับ รถบขส.นะครับ หรือรถทัวร์บขส.นั่นเองครับ 500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับทุกคนนะครับ และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนดครับ โดยนำบัตรนะครับสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และบัตรประชาชนครับ ไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วบัตรบขส.ครับ ค่ารถไฟ 500 บาทต่อคนต่อเดือนครับ ผู้ถือบัตรจะได้รับสิทธิ์ทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งครับ แต่ไม่เกินวงเงินที่กำหนดนะ โดยสามารถนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และบัตรประชาชนครับ ไปขอรับสิทธิ์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วรถโดยสารรถไฟครับ นี่คือรายการที่ 1 ครับ รายการที่ 2 ครับ วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตรครับ ในร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าอื่นครับ ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินทุกคน และใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปีเนี่ยนะครับจะได้รับวงเงิน300บาทต่อคนต่อเดือนนะครับผู้ถือบัตรนะครับที่มีรายได้ระหว่าง 30,000 บาทจนถึง 100,000 บาทต่อปีครับจะได้รับวงเงิน200บาทต่อคนต่อเดือนนะครับ นั่นคือรายการที่2เนาะต่อมาครับรายการที่3วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรเพิ่มเติมครับจำนวน500บาทนะ การเพิ่มวงเงิน500บาทดังกล่าวครับเป็นไปตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีแล้วโดยจะเพิ่มวงเงินนะครับค่าซื้อสินค้าให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะจำนวน500บาทต่อเดือนนะครับระหว่างเดือนตุลาคมซึ่งนะครับก็จะเป็นเดือนตุลาคมคือเดือนนี้เนาะนะครับเป็นเดือนแรกนะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็เดือนธันวาคม253เพราะนั้น3เดือนเนาะเดือนละ500บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่4นะครับเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG วงเล็บก๊าซหุงต้ม45บาทต่อคนต่อ3เดือนโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับทุกคนครับและสามารถใช้สิทธิ์ได้โดยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านที่เข้าร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานนะครับใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งครับภายในระยะเวลา3เดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดฮะและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นั่นคือรายการที่4นะครับวันที่1พฤศจิกายน2563นะครับต่อมาครับผมวันที่10พฤศจิกายน2563นะครับก็จะมีความช่วยเหลือ1รายการนะครับก็คือรายการที่5ครับค่าเบี้ยความพิการเพิ่มเติม200บาท ก็ต้องบอกว่าผู้พิการที่มีบัตรคนพิการและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเบี้ยความพิการครับเพิ่มเติมเนาะนะครับผ่านกระเป๋าตังเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน200บาทซึ่งสามารถนะครับกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะโดยเบื้องต้นครับเบี้ยความพิการเนี่ยเพิ่มเติมจำนวน200บาทครับจะโอนเข้าวันที่10พฤศจิกายน2563อย่างไรก็ตามครับจะต้องรอความชัดเจนจากกรมบัญชีกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาครับผมนะครับรายการนะครับวันที่18พฤศจิกายน2563ความช่วยเหลือเนี่ยมีด้วยกัน2รายการเลยนะครับซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดได้นะ รายการที่6ครับก็คือค่าน้ำประปาฟรี100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์นะฮะคือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ100บาทนะครับและลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลครับสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับการประปานครหลวงนะครับส่วนต่างจังหวัดครับสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การประปาส่วนภูมิภาคนั่นเองนะครับผม ทั้งนี้ครับเมื่อบิลค่าน้ำมานะครับผู้ที่ได้สิทธิ์ครับต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดนะครับกลับเข้ามาให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่18พฤศจิกายน2563ครับและสามารถนำบัตรนะมากดเป็นเงินสดใช้ได้นะครับรายการที่7ครับค่าไฟฟ้าฟรีนะครับไม่เกิน230บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะฮะก็คือเป็นผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดใช่ไหมเดือนละ230บาทครับและได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วก็จะมี2ส่วนครับกรุงเทพและปริมณฑลลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวงนะครับส่วนต่างจังหวัดนะครับจะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับทั้งนี้ครับเหมือนกันเลยนะเมื่อบิลค่าไฟมาครับต้องสำรองจ่ายเป็นเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดนะครับกลับเข้ามานะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่18พฤศจิกายน2563และสามารถนำบัตรเนี่ยไปกดนะครับออกมาเป็นเงินสดนะครับใช้ได้นะครับนี่คือเป็น7รายการนะครับที่เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับขออนุญาตมาทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะว่านะครับ7รายการเนี่ยนะครับจะมี4รายการไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แล้วก็3รายการครับสามารถกดเป็นเงินสดได้มีอะไรบ้างครับขออนุญาตสรุปอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะฮะก็จะมีค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟฟ้า500บาทนะรถทัวร์นะครับบขส500บาทครับรถไฟ500บาทนะครับอันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ นะครับแล้วก็ช่วยเหลือซื้อสินค้านะครับก็คือ200บาทถึง300บาทเนาะนะครับอันนี้ก็เป็น2กลุ่มตามเขาเรียกว่าเรทนะครับเงินได้ของเรานะครับก็ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับแล้วก็รายการที่3ครับซื้อสินค้าเพิ่มเติมนะครับอันนี้ถ้าเราดูเนี่ยนะครับรายการที่2และที่3เนาะนะครับถ้าใครที่ได้200บาทในการที่ช่วยนะฮะการช่วยเหลือซื้อสินค้าอยู่แล้วก็จะมีนะครับเพิ่มเติมให้อีกเพราะฉะนั้นรายการที่2ที่3ถ้ารวมกันแล้วใครที่ได้เคยได้200บาทก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ700บาทเลยใครที่ได้300บาทใช่ไหมครับในเรื่องของการช่วยเหลือซื้อสินค้าเนี่ยนะครับก็จะบวก500เป็น800บาทเนาะนะครับต่อมาครับรายการที่4ครับผมนะส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม45บาทนะครับต่อ3เดือนนะครับอันนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นี่คือ4รายการที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของเดือนพฤศจิกายนนะครับที่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ส่วนที่กดเป็นเงินสดได้จะมี3รายการครับก็จะมีเบี้ยความพิการเพิ่มเติม200บาทนะครับค่าน้ำนะครับสูงสุด100บาทครับและค่าไฟครับผมสูงสุด203 นะครับนี่คือ3รายการที่สามารถกดเป็นเงินสดนะครับออกมาใช้ได้นะครับผมนะวันนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตตารางนะครับที่จะให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับเพื่อจะได้รู้ข้อมูลแล้วก็ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองนะครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยก็จะเป็นกำลังใจให้กันนะครับส่วนใครที่ติดตามนะในส่วนของการที่จะเปิดลงทะเบียนในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ต้นปีนะครับในปี 2564 เนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะว่ารายละเอียดและความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะครับในคุณสมบัติล่าสุดนะฮะที่เราต้องตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขใดที่สำคัญที่พวกเราต้องรู้นะครับแล้วก็ได้เตรียมตัวนะครับว่าถ้าเปิดแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรจะได้นะครับทำการสมัครเนาะในเรื่องของรอบการเปิดนะครับลงทะเบียนในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ได้ในต้นปีหน้าเลยนะครับเอาละนะฮะที่สำคัญที่จะได้รับความรู้ข่าวสารแบบนี้ได้อย่างรวดเร็วท่านก็อย่าลืมกดกระดิ่งของช่องนะครับเพื่อจะได้รับนะฮะข้อมูลเขาเรียกว่าได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วมากขึ้นและจะได้ดำเนินการนะครับได้อย่างมีประสิทธิผลนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ